สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจ Toyota Vios นะครับ มีกุญแจไขไม่ได้นะครับ ไขไม่ไปนะครับ ไขยากนะครับ อันนี้รีโมทใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้รีโมทเราทำให้ใหม่นะครับ พร้อมขึ้นเขี้ยวดอกกุญแจให้ใหม่เป็นแบบพับสวยงามนะครับ เรามา test ดูครับ ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกไขเลื่อนๆนะครับ test ระบบรีโมทครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ test ระบบสตาร์ทครับ บิดสตาร์ทครับ สตาร์ทใช้งานได้นะครับ ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับ test ระบบรีโมทอีกทีครับ ล็อก ปลดล็อก ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มกุญแจหายหมด กุญแจไขไม่ได้โทรมาครับ 089-995-3363